นั่นจุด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  เยอะลูกตรงเนี้ย ฮะ คอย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  คอย นั่งลง นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง คอย คอยไม่คอยคอยคอย ไม่คอยคอย คอยนะ คอยก่อน คอย คอย คอยนะ คอย เอาลูกไป นี่ ดูดิขาวเป็นไงโอ้ยวันนี้ไฟลงเนื้อไม่เปิดด้วยมึง มันตับ หวัดดียามค่ำๆครับแม่ กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย มืดเร็วมากเลย ทำแป้นกระโดดเพลินไปหน่อย สวัสดีครับ ไม่ลงไปนะมันเลอะนะ มานี่มาลูกมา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 เขาพาไปตรงนู้น เฮ้ยไปเลยเลยคอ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 ย เขาพาไปตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวปิดบ้านก่อน เดี๋ยวว่องไวมันออก นั่งลงนั่งลงนั่งลง แกนั่งลง นั่งลง นั่ง คอย คอยนะ คอย คอยนะ ไม่ต้องหาคอยก่อน คอย มาลูกมา โอ้โหมันเก่งจังเลยเนี่ยมันเคยน่าพาไปเที่ยวไหนตัวไหนหน่อย มืดเร็วมาก ยังดูไลฟ์ย้อนหลังอยู่เลยเหรอ ไปทำอะไรมา แม่สุไปทำอะไรมาทำไมเพิ่งดูไลฟ์ย้อนหลัง อืม สวัสดีครับ เออ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย ครับมันไม่ยุ่งมากหรอกคือนั่งทำไอ้นี่อยู่ แป้นกระโดด ตื่นบ่ายเลยเหรอ สวัสดีครับแม่ลูกสาวชาวสวนใจดี ดีเซลก็เล่นอยู่กับอ่างเปานะครับยังไม่นอนครับ เอาไว้ตรงอ่างเปา ก็ยังไม่ได้ออกฤทธิ์อะไรมากมาย <laughs> ไม่เห่าไม่หอน อ๋อแม่ชีเขา ขอตัวไปดูลูกสาวเขาลูกสาวเขาไม่ค่อยสบาย เขาขอตัวไปดูลูกสาวเดือนนึง เดี๋ยวเขากลับมาเนี่ย เอาเวลาให้ลูกสาวก่อน น้องเป้ยไม่ค่อยสบาย โอ้ยปวดขี้แย่แล้วนะเนี่ย ในบ้านก็ไม่ขี้ ออกมาขี้ข้างนอกนะมึงอะ โอ้ยแมลงบินเข้าหน้าเข้าตาพ่อว่ะแย่น แบบนี้ละกัน ถือคู่กับโทรศัพท์เลย <laughs> เบนซินนะ ไม่ได้ต้องรอลูกดีเซลถึงจะซื้อเบนซินได้ นี่ขี้เยอะจังวะฮะ ฮะแจนขี้เยอะจังวะ ดีเซลมันเอาแต่ใจ เหมือนใจแอนเลยอะ แต่มันก็ดีกว่าใจแอนหน่อย <laughs> ตัวมันเล็กควบคุมง่ายหน่อย ชอบจริงๆเลยนะ ลำธารเนี่ย ไม่รู้ไปดูลูกไปดูน้องเป้ยหรือว่าแอบไปมีผัวใหม่ก็ไม่รู้เนี่ย ฮะเจ๊แอน อุ้ยอุ้ยสะดุ้งสะดุ้งลึกลึก ลึกสิมึงลึกสิมึง สวัสดีครับแม่ยา อืม ใช่ครับมันกินเยอะมันเลยขี้เยอะ เพราะว่ามันออกกำลังกายมันไง ก็กินชดเชย อ๋ออ๋อ ยุงมันเยอะลูก เออ พอแล้วไง จะเข้าบ้านแล้วไง ฮะ อืม ได้เพื่อนแล้วไม่ค่อยจะร้องเท่าไหร่ แต่ยังไม่ค่อยกล้าเล่นกัน เปายังไม่ค่อยกล้าเล่นกันดีเซล สวัสดีครับแม่อ่าพัด พัดอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ <laughs> ออกกำลังกายแป๊บเดียวหายอ้วนเลยอะแม่ โอ้ยยังอ้วนอยู่นะ เนี่ย อ่านกินน้ำเยอะอ้วกออกมาไก่เต็มเลย <laughs> ดูนะไก่ออกมาเลยอ้อย อีหยังวะ แจน ครับเดินสบายเลยครับ ไม่ค่อยมีหมารบกวนเท่าไหร่ ถ้าเป็นเยี่ยมก็ดีครับ อืมทำแบบไหนก็หล่อแม่ หมาหล่อของแม่ทำแบบไหนก็หล่อ บอกแล้วแดกน้ำเยอะ ขี้เหม็นว่ะ เจ๊แอนขี้เหม็นว่ะ หล่อทุกองศา <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเริ่มบดไก่ให้กินแล้ว ต้องขอบคุณแม่ที่ส่งเครื่องบดมาให้ นะ เอาแม่อะไรวะเดี๋ยวลืมละเดี๋ยว ที่ส่งตังมาให้ซื้อเครื่องบดไก่ หายไปเลยเนี่ยแม่แม่ที่ซื้อ ที่ส่งเครื่องบดเอส่งตังมาซื้อเครื่องบดไก่เนี่ยชื่ออะไรลืมไปแล้ว <laughs> เห็นขี้ทีไรกินข้าวทุกทีอร่อยเลยอะ <laughs> กินเยอะๆครับแม่สุ <laughs> แม่สุรา <laughs> แม่สุราของแจน ใช่ไหมแจนสุราเมรยะมัชฌปมาสถานา อืมใช่แล้วครับถูกต้องเลยครับแม่สมพิษไม่ไปนะ มาเนี่ย ไอ้เปาไม่ มานี่ลูก แจนมานี่ สาธุ <laughs> ใช่แล้วแม่สมพิษ แม่สมพิษหายไปไหนไม่รู้เนี่ย วิวไม่ลูก ใจอันไม่ ทาง มันมีหมาทางนู้นด้วยไง เดี๋ยวมันวิ่งไป คู่อริ พ่อสิทีพ่อขี้เหม็นหนูยังไม่หลบเลย มันมันเข้าไปเอง อ๋อ ไม่ไม่ แจนนี่ คอย คอยคอยคอยไม่คอย มาขึ้นบ้าน แม่สมจิตดูตลอดนะครับขอบคุณมากมากครับ วันนี้สุรามาเป็นพักๆอ่ะ <laughs> อย่าลืมทานข้าวนะครับ แม่สุรา สุรามาเป็นระยะ <laughs> ระยะระยะมัชฌะปมาทฐานา โอ้ย โอ้ยตัวแมลงเต็มเลยไปเร็ว ขึ้นบ้าน เดี๋ยวเอาไปอีกบ้าง ยังไม่ได้ติดกล้องเลยเนี่ย เฮ้ย ดีเซล เฮาอะไร ดีเซล ไม่ เซล ไม่ อืม แอนตกใจเดวิลมันกระโดด ไอ้ตรง ตรงกรงมันไอ้ตรง บ้านมัน รื้อบ้านจะหมดอยู่แล้วเนี่ย อะไรเซล ว่าไงวินดีเซล จะมาพ่อเด้ ดมกาวเลยกาวติดมือเต็มหมดเนี่ย ฮะ ดีเซลมันเด็กติดกาวปะเนี่ยอ่ะดมกาว หอมชื่นใจไหม อืม อืมอยู่กับแม่งไง สุพรรณษา คลองแก้วอ่ะ ก็ไม่แบ่งแก้วให้คนอื่นเลยอ่ะ คอย ไอ้เป้า เฮ้ย เดี๋ยวจะไม่ให้ไปนะ อุ๊ยคอย คอย จะไปอย่างเดียวเลยมึงเอา ทางไหนทางนี้ทางนี้ ทางนี้ มานี่เร็ว ไป สุรหา สุรหาตองแก้วอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว คอยคอย คอย เอาไป ไปเลยเอา ไปดิ ไปดิ ไปเร็ว นอนข้างล่างครับนอนข้างล่าง ดีเซลนอนข้างล่างเดี๋ยวให้นอนในบล็อกเพราะว่าต้องค่อยๆปรับอากาศ ปรับสภาพมานี่ เร็ว เร็ว มาลูกมา มาลูกมา ครับ น่ารักครับมานี่เร็ว ไปไปไป ไปอื่นเร็ว ได้เข้าบล็อกนอน ไป อืมวันนี้ไม่ได้พาพวกนั้นออกเลย เอ้า ซุ่มซ่ามอีกแค่เรา เอ้า เอ้า เออเร็วๆเข้า จะได้ไปเข้าบล็อก พาขึ้น พาขี้ยันเช้าเหรอ โอ้ยมีแบบนี้ ตายเลย ต้องล่ามอย่างเดียวอ่ะ มันก็เก็บขี้มันที่หลัก อ๋อเป็นหมาของน้อง เอามาปรับนิสัยครับ มันขี้โวยวาย แทะ ติดแทะ ลงแล้ว เอาเข้าไปนู่นแล้วเปล่า ไหนมันวะ มาแล้วมาแล้ว เอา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  เอา ตกลงหนูจะเออได้ยังเนี่ย โอ้ยกูชนทำไมเนี่ยปะโธ่ เจ็บเนี่ย เอาเร็วๆเออเร็วๆเข้าอืม อืม เอาอยู่กับแม่ตัว ดีเซลเหรอก็ ก็แง้มๆในระดับหนึ่งนะ ดีเซลมันเอาแต่ใจมัน นิสัยมันคล้ายๆกับเจ๊แอนนั่นแหละ ครับ โอ้ย ก็ค่อยๆทำไหมครับ บ้านหมา จะวิ่งอีกนานไหมเนี่ย ฮะ เราจะวิ่งอีกนานไหมเนี่ย แบตมันถอดตรงไหนกันละมึงเนี่ย ฮะ อืม ใช่ครับดุต้องมีเหตุผลครับแม่รัชนก หมามันไม่ผิดไปดุมันก็เท่านั้นนะครับ มัน <laughs> ไม่มีประโยชน์ ไปพอละมึงอะไม่อึก็เข้าบ้านละ เดี๋ยวถ้าอึในบล็อกนี่โดนเลยนะ อ่า <laughs> น้ำหนักลดแน่ มาแล้ว โอ้โห โดดข้ามน้ำเลยไง ฮะ เดี๋ยวทำเป้าอยู่เสกก้อนมึงรู้เรื่องเป้า แมลงเต็มหน้าเลย <laughs> อันนี้ใส่ดีแถมน่ารักอ่ะ <laughs> ผมบอกดุก็ดุเชื่อผมสิ <laughs> มันดีขึ้นเยอะแล้ว ค่อยๆดึง หมดหลัง เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่รักจังใช่ปะเนี่ย ใช่แม่รักจังวะเนี่ย นู่นมาร์กมาหานู่น พี่มาร์กมาหานู่น สวัสดีครับ ไปเปล่า นู่นเห็น ไปแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอา เอาน้ำหนาวไปด้วย เออไปอยู่สำเงาไปเลย โน่น